สำหรับคุณผู้หญิงที่ขับไปคนเดียวแล้วเวลายางรั่วนะครับสามารถเอาปั๊มตัวนี้เข้ามานะครับแล้วก็เสียบกับน้ำยาตัวนี้ได้เลยนะครับอเมร่าออกใหม่เจ็ดเกือบแปดแสนนะครับวันนี้เหลือแค่ห้าแสนกว่าบาทเท่านั้นนะวันนี้เรามาอยู่กับ Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ วี แอล Turbo นะตัวนี้นะครับผมเมื่อต้นคลิปบอกเหลือห้าแสนใช่ไหมพี่ยังไม่พอนะสำหรับใครนะครับพี่ที่นำแบงค์สิบรับส่วนลดอีก หนึ่งแสนบาทเหลือแค่สี่แสนกว่าบาทผ่อน เจ็ดแปดพัน กว่าบาทต่อสัญญานะครับพี่ตัวนี้มีออปชั่นอะไรไปให้บ้างมาดูกันนะครับผมมาพร้อมไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะครับพี่และไฟ Daytime Running Light นะส่วนกระจังหน้านะครับผมเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งตัดด้วยโลโก้ Nissan แบบโครเมียมแบบสวยๆนะครับพี่แล้วก็มีพลาสติกนะครับครอบไว้ให้กันรอยนะครับแบบสวยๆเลยแล้วก็ตัวนี้จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับผมใครนะครับผมที่เคาะใจเคาะจอเข้ามานะครับพี่ผมมีสเกิร์ตให้แบบนี้อีกแบบรอบคันเลยนะครับวันที่มาทำเรื่องนะครับผมถ้าไม่ชอบแม็กอลลอยตัวนี้นะครับพี่ผมมีแม็กเปลี่ยนให้ใหม่ฟรีอีกหนึ่งชุดส่วนกระจกมองข้างนะครับผมจะเป็นสีดำตัดด้วยแถบสีแดงแบบนี้นะครับมันทำให้ดูสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี แบบสวยๆเลยอ่ากุญแจนะครับพี่เป็นระบบ keyless นะครับพี่กุญแจเราไม่ต้องเอามาไขหรืออะไรนะครับพี่เราแค่เดินมากดตรงนี้นะครับสามารถปลดล็อกหรือสามารถล็อกรถได้เลยแล้วก็มาดูส่วนด้านหลังนะครับผมส่วนด้านหลังนะครับผมเป็นไฟท้ายออกแบบมาแบบโฉบเฉี่ยวให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับให้ตอบโจทย์แบบสปอร์ตเลยอ่าแล้วก็จะมีโลโก้นะครับผมเป็นอเมร่าแบบโครเมียมสวยๆแบบตัดดำโคตรสวยเลยนะครับส่วนสเกิร์ตก็มีให้รอบคันเหมือนกันนะครับพี่สเกิร์ตหลังสเกิร์ตหน้ามีให้รอบคันเลยแล้วเราจะรู้ได้ไงใช่ไหมครับว่าเป็น หนึ่งจุดศูนย์ วี แอล Turbo หรือเปล่านะครับพี่ดูตรงนี้เลยครับเขามีสัญลักษณ์แบบชัดเจนนะครับพี่ว่าเป็น วี แอล หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ วี แอล Turbo นะครับผมส่วนด้านหลังกว้างขนาดไหนเรามาดูกันนะครับพี่ส่วนห้องเก็บสัมภาระนะครับโคตรกว้างเลยครับพี่คำว่า Nissan เนาะห้องโดยสารต้องใหญ่ห้องเก็บสัมภาระต้องกว้างต้องเก็บให้ได้มากที่สุด <laughs> ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ด้านล่างนะครับผมก็จะมีชุดปะยางอ่าตัวนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ขึ้นไปนะมันจะได้เป็นชุดปะยางแบบสวยๆเลยนะครับสำหรับคุณผู้หญิงที่ขับไปคนเดียวแล้วเวลายางรั่วนะครับสามารถเอาปั๊มตัวนี้เข้ามานะครับแล้วก็เสียบกับน้ำยาตัวนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปขันลงขันน็อตนะถ้าเป็นผู้ยงผู้หญิงไปอย่างเงี้ยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในนะครับว่ามันสวยขนาดไหนแล้วก็มีออปชันอะไรบ้างส่วนด้านข้างนะครับผมขอบประตูนะครับพี่จะมาพร้อมกระจกแบบไฟฟ้านะจะออโต้เฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้นแล้วก็มี central lock ให้อีกด้วยนะครับผมกระจกมองข้างปรับแบบไฟฟ้าได้เลยภายในนะครับพี่จะเป็น two-tone จะเป็นสีดำตัดขาวแบบสวยๆเลยนะครับพี่ลงตัวแบบสปงสปอร์ตแล้วก็มาดูออปชันกันนะครับผมส่วนตรงนี้นะครับผมเป็น auto stop ก็คือเวลาเราขับไปเราจอดไฟแดงนะครับพี่รถมันจะดับเครื่องให้เองนะครับผมถ้าเราไม่อยากใช้ให้กด off ตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับพวงมาลัยนะครับผมมาพร้อม multifunction พวงมาลัยนะด้านขวาเป็นที่ รับสายนะครับผมวางสายได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็มีคำสั่งเสียงนะครับผมส่วนด้านซ้ายนะครับผมจะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงหรือกดถัดไปนะครับ อันนี้ก็สามารถตั้งปรับหน้าจอตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ให้ดูนะครับส่วนเรือนไมล์จะเป็นแบบดิจิตอลเหมือนกันนะครับพี่แบบสวยๆเลยนะไมล์แค่ สามหมื่น กว่ากิโลเองรถโคตรใหม่โคตรสุดนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีจอนะครับผมมาเป็นจอ touch screen อีกหกนิ้วนะครับมาพร้อมออปชั่นแบบเหลือๆล้นๆนะครับคือสามารถเชื่อม CarPlay บลูทูธรับสายวางสายผ่านจอได้ หรือเชื่อม CarPlay แล้วดูแผนที่ส่วนกล้องถอยนะครับพี่อยากให้ดูมากเลยเป็นกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับผมกล้องถอยจะมีแบบแยกให้สองโซนนะครับจะเป็นโซนแบบ สามร้อยหกสิบ องศาและโซนด้านหลังสุดเลยนะครับผมแบบออปชั่นตัวท็อปมันก็คุ้มขนาดนี้เลยเนาะแล้วก็ส่วนระบบแอร์เป็นระบบแอร์แบบออโต้นะครับพี่สามารถปรับความแรงของพัดลมได้คือฝั่งนี้เลยนะครับผมอยากให้พัดลมแรงหรือเบาปรับฝั่งนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นระบบอุณหภูมินะครับอยากให้อุณหภูมิในรถเย็นเท่าไหร่สามารถหมุนปรับได้เลย หรืออยากให้เป็นออโต้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นระบบไหลเวียนอากาศในรถนะครับผมถ้าเรากดเปิดไฟจะติดถ้ากดปิดมันจะดับแล้วก็มันจะดูดอากาศข้างนอกเข้ามานะครับส่วนตรงนี้จะเป็นที่ไล่ฝ้าหน้ากระจกนะครับผมเผื่อเวลาขับไปฝนตกแล้วหมอกขึ้นกระจกนะครับผมสามารถกดไล่ฝ้าตรงนี้ได้ ตรงนี้สามารถปรับทิศทางแอร์นะครับผมอยากให้ออกตรงไหนสามารถปรับได้เลย ตรงนี้ก็เหมือนกันตรงนี้จะเป็นเป่าฝ้าหลังนะครับกระจกด้านหลังนะครับถ้าเป็นฝ้าเป็นหมอกสามารถกดตรงนี้ off หรือปิดหรือเปิดแอร์ได้ตรงนี้นะครับผมส่วนระบบ push start นะครับผมที่สตาร์ทรถอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมเปิดปิดอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมระบบหก speed แบบสวยๆเลยนะครับเบรกมือนะครับผมเป็นเบรกมือแบบ manual อยู่นะครับยังไม่เป็นแบบไฟฟ้าเนาะส่วนด้านข้างนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วได้อีกสองใบนะครับผมส่วนด้านข้างนี้ก็สามารถเสียบ ยู เอส บี ชาร์จแบตได้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ยู เอส บี ชาร์จแบตแล้วก็ด้านบนนะครับผมก็จะมีไฟแบบสามารถเปิดประตูแล้วไฟติดหรือว่าปิดก็ได้ หรือเปิดเฉพาะไฟก็ได้นะครับตรงนี้ไฟมีให้สองดวง ส่วนตรงนี้นะครับผมบังแดดก็จะมีกระจกให้นะครับผมทั้งสองฝั่งเลยนะ ส่วนกำมะหยี่อะไรข้างบนนี้ก็ยังเดิมๆสวยๆสะอาดเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูห้องเครื่องกันนะครับพี่ว่าห้องเครื่องสวยขนาดไหนนะครับผมแล้วก็มีการรับประกันให้ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับไมไฟไหม้ย้อมแมวนะครับพี่มาดูจากเม็ดอาร์คห้องเครื่องได้เลยนะครับส่วนห้องเครื่องนะครับผมดูได้ง่ายมากเลยว่ารถโดนมาไม่โดนมานะครับพี่สังเกตอันดับแรกนะครับ มาดูที่อ่าน็อตฝากระโปรงว่าเคยขันเคยถอดไหมถ้าไม่เคยแสดงว่าเป็นรถเดิมๆจากโรงงานนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเช่นเคยครับพี่ฝากระโปรงมันจะมีมอกบอกชัดเจนว่าเป็นฝาเดิมจากโรงงาน แล้วก็มีสติกเกอร์ตัวนี้เป็นโค้ดของเขานะครับผมแล้วก็ส่วนคานของตัวเครื่องเครื่องนะครับยังเป็นคานเดิมนะครับพี่ไม่มีแบบรอยแบบชนหนักนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรอยู่เต็มหมดเลยนะครับพี่แล้วก็มีรอยสีแต้มจากโรงงานเลยนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับพี่ป้ายแดงรับประกันยังไง ผมก็รับประกันอย่างนั้นเหมือนกันนะครับรับประกันสูงสุดสามปีนะครับพี่หรือใครสนใจ add บ้านเขียวมาที่ แอท เก้าเก้า เอ็น หรือโทรที่ ศูนย์ สอง ห้า สอง สอง แปด เก้า เก้า ศูนย์ สาม